สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 8 นะครับ เช้านะครับ เช้าวันอังคารที่ 8 นะครับ เราก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ เปิดเช้าปิดเที่ยงนะครับ คำว่าเปิดเช้าปิดเที่ยงก็หมายความว่าจะให้เด่นไปเท่านี้ถ้าเกิดเช้ามันไม่มาก็ให้ตามเที่ยงนะครับ แต่ถ้าเช้ามาแล้วก็ให้รอเที่ยงนะครับ ให้รออัพอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่งั้นก็มันจะมาภายใน2รอบนี่แหละ เด่นที่ลงไปนะครับ รอบบ่ายรอบอะไรอย่างนี้มันค่อยจะไม่มานะ หรือมันอาจจะมาก็ได้ แต่ที่รู้ๆก็คือ เด่นที่จะให้ตรงนี้มันจะมาภายใน2รอบนะครับ ก็พยายามพิจารณาดูให้ดีนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับสำหรับท่านที่ สมาชิกเก่าที่ติดตามไว้แล้วก็ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วค่อยกดถูกใจที่หลังนะครับ แต่ถ้าจะกดแชร์ไปอีกทีหนึ่งก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่าน โชคดีแล้วก็ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ เรามาว่าไทยเช้าวันนี้กันดีกว่านะ เมื่อวันก่อนนู้นวันศุกร์ใช่ไหมมันออกปิดที่ 09593 นะครับ 0 กับ 5 ก็คือเลขแทนกันนะครับ หมายความว่า สมมติว่า เด่น 0 มันอาจจะมา 5 9 มันเลขแทนก็คือ 4 นะครับ 3 เลขแทนก็คือ 8 นะครับ ในที่นี้เราก็เอา 5 มาตั้งนะครับ 5 ตั้ง 5 9 5 สูตรนี้ก็เดินดีพอสมควรนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ไปก่อนวันนี้นะครับ ก็สูตรไหนที่ว่าเดินดีก็จะนำมาเสนอแต่ท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เราก็เอา 5 ตั้งนะครับ 5 6 เห็นไหม7 8 9 0 1 2 3 4 3 กับ 4 หรือ 8 กับ 9 คือเลขแทนกัน เราก็เอามาบวกกันนะครับเป็น 7 นะครับ 7 นะ 7 ก็คือตัวนี้ เราก็นับมา 7 8 9 7 8 9 นี่คือเลขเด่นนะครับ เด่นสำหรับนี้ แล้วก็ 2 3 4 ก็คือเด่นเหมือนกัน เด่นเหมือนกันนะครับ 7 7 กับ 2 ก็คือเลขแทนกันเด่นเหมือนกันนะ หมายความว่า สีเหลือง2อันเนี่ย มันจะมาทั้งหมดเลยมันจะมาทั้งหมดเลยก็คือมาแถวละตัว2ตัวอะไรอย่างนี้หรือไม่งั้นมันก็อาจจะจับคู่กันมาก็ได้นะครับ ในที่นี้ก็ขอเลือก7 8 9นะ ขอเลือก7 8 9นะครับ7 8 9คราวนี้เรามาเลือกอีกทีนะขอเลือก8 9นะครับ แล้วก็เลขเลือกเด่นสุดเน้นนะครับ9นะครับ ชอบส่วนตัวก็คือ9นะครับ9เน้นนะครับ9เน้นเราก็ได้เลขเด่นแล้วนะ7 8 9 9รองก็คือ7นะครับ กันก็คือ7นะครับ7กับ8นะครับ กันนะ แล้วคราวนี้เราก็มาหาคู่เจาะนะคราวนี้นะ หาคู่เจาะกันหาคู่เจาะกัน เอา7 8 9มาตั้งนะ7 8 9ตั้ง8 9เด่นสุดนะ7ก็คือกันนะ9ก็คือเน้นนะ นะครับ แล้วเราก็มาตั้งเรียงเลย7 8 9เราก็ไล่ไปทุกตัวเลยนะครับ90 91 92 93 94 95 96ถึง96นะครับเพราะว่ามันมาบรรจบกับ7ละ6กับ7เราก็ไล่8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6นะครับ มันก็ถึง6พอถึง7นะครับ7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6ก็คือ ขานี้นะขานี้ขานี้ขานี้เราก็มาเลือก ปากกามีทุกสีเลยนะจะบอกให้ จะเอาสีอะไรล่ะบอกมาเลย 9คือเน้นนะครับ เน้น9 9เราจะเลือก ถ้า9ทั้งแถบก็ได้นะ9ทั้งแถบ กันสมมุติว่าเราเลือกชุดไหนชุดหนึ่งมันอาจจะหลุดก็ได้ คราวนี้7ก็คือตัวกันใครชอบ7ก็จัดไปนะครับ อาจารย์นี้ตัวกันชอบมานะอย่าลืมนะเตือนไว้ก่อนนะ7อาจจะไปเล่น7กับ8ก็ได้ อาจจะเล่น7กับ8ก็ได้นะครับ อาจจะเล่น7กับ8ก็ได้8ก็คือตัวรองนะ คราวนี้เรามาจับคู่ที่ว่า เน้นหน่อยคราวนี้ คู่เน้นนะ วงกลมเนี่ยคือเด่นสุดนะครับ วงกลมคือเด่นสุดนะ อันนี้คือรองนะ อันนี้คือเบาๆนะ ทางนี้คงไม่มาหรอกทางนี้ ทางนี้คงไม่มา ถ้าจัดไปก็จัดสองแถวนี้ถ้าเกิดใครชอบเด่น8กับ9นะ8กับ9หรือบางคนอาจจะชอบ7กับ8ก็ได้ บางท่านก็อาจจะชอบ7กับ8ก็จัดไป7กับ8นะครับ บางท่านชอบ8กับ9 8กับ9ก็จัด8กับ9ไปนะครับประมาณนี้ แล้วอาจารย์ฟันตัวไหนล่ะใช่ไหม อาจารย์ก็จะเน้นนะครับ เน้น 91 92 93 94ลอง95นะครับ81 82 83 84 85นะครับ ตามนี้นะ ลูด วิ่ง8 9ตามสูตรนะ ตามสูตรนะใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะ ใครชอบก็จัดไปใครชอบก็จัดไป ตามนี้นะครับ ตามนี้ใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็ ลุ้นลมไปก่อนก็ได้ บางท่านก็รอปิดเที่ยงนะ บางท่านไม่เล่นนะตัวเปิดอ่ะเพราะมันออกหลายตัวหลายนั้นช่อง9ช่องตลาดอะไรอย่างนี้หลายอย่างบางท่านก็ไม่เล่นบางท่านก็จะเล่นรอปิดอย่างเดียวตัวปิดอย่างเดียว ว่าปิดอะไรเช้าเปิดอะไรแล้วก็ไปคำนวณเป็นตัวปิดนะครับ รอบเย็นก็เหมือนกันช่วงบ่ายก็เหมือนกันบางท่านก็ไม่ชอบเล่นตัวเปิดบ่ายนะ จะเอาตัวเปิดไปคำนวณเลยแล้วก็เล่นปิดเย็นก็คือรับเงินรับวันละ2รอบว่างั้นเถอะเที่ยงกับเย็นอย่างเดียวอะไรเงี้ยชัวร์กว่าว่างั้นประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน สมาชิกทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับ มันก็มีพลาดมีพลั้งมีอะไรๆตามธรรมดาแหละเนาะการลงทุนก็พิจารณาเอานะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับในหน้าที่การงานและอย่ามีอุปสรรคอะไรเลย ถึงมีอุปสรรคก็ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกให้พูดอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใหม่ได้อะไรเงี้ย ประมาณนี้ก็พยายามอย่าให้มันเกิดแล้วกัน ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับวันแรกของการทำงานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ